สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นครับ เครื่องนี้สวยๆ งามๆ เลยกับเคส Sama พร้อมชุดน้ำแบบมีท่อใสๆ แบบนี้นะครับ พัดลมทั้งชุดรวมชุดน้ำเนี่ยสามารถปรับไฟได้จากปุ่มเดียวจากทางด้านหน้าเคสนะครับ ก็กดเข้าไปเลยหรือว่าจะเปิดปิดก็แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับเคส Sama เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความสวยความพรีเมียมอยู่แล้ว ส่วนสเปคก็ไม่เบาเลยนะครับ เป็นระดับเกือบจะ high-end เลยดีกว่านะครับ ก็เป็น ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ เอฟ RAM สิบหก กิก เอ็ม ทู ห้าร้อย การ์ดจอนะครับ ได้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ใช้ Frame Gen จาก เอ อาร์ สามจุดศูนย์ ได้เลยนะครับ ใครบอกใช้ไม่ได้ก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรเข้ามาเนี่ยก็ลองศึกษาดูก่อนว่าเออซีรีส์ สองพัน สามพัน ของทาง NVIDIA เนี่ยมันก็ใช้ Frame Gen ได้จากทางเทคโนโลยีของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ ส่วนตัว power นะครับก็รองรับอนาคตเป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ สายเราก็จัดให้เรียบร้อยทุกอย่างแบบนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับเฉพาะเครื่อง สองหมื่นสี่พัน สวยงามมากเครื่องนี้นะครับ สวยจริงๆ ช่างเราก็เก็บงานให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ แล้วตัวจอนะครับ จอชุดน้ำก็จะมีบอกตัวอุณหภูมิเล็กน้อยด้วยนะครับ จะเห็นเป็นตัวอักษรเล็กๆนะครับจบไปสำหรับเครื่องนี้งบ สองหมื่นสี่พัน จัดตามใจลูกค้ายังไงก็มาดูกันได้ที่ร้าน จี พี ยู ทู Shop นะครับ